เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นร้อนที่ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของอดีตคู่รักอย่างหนุ่มแน็ก ชาลีแล้วก็สาวกามินนะครับที่ล่าสุดทางด้านของสาวกามินนะครับเธอได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีพร้อมกับได้พูดถึงหนุ่มแน็ก ชาลีนะครับบอกได้เลยว่างานนี้พอได้ยินคำตอบจากเธอนะครับทำเอาถึงกับอึ้งอย่างมากเลยทีเดียวเรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับโดยล่าสุดนี้นะครับทางด้านของสาวกามินนั้นเธอก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีนะครับหลังจากที่ได้จบความสัมพันธ์กับหนุ่มแน็ก ชาลีแล้วก็ได้บินกลับไปที่บ้านเกิดนะครับโดยทางสื่อเกาหลีดังกล่าวนะครับก็ได้ออกมาตั้งคำถามนะครับว่าทำไมสาวเกาหลีธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับอย่างสาวกามินถึงได้ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok YouTube หรือว่าช่องทางไหนๆซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับคนเกาหลีมากพอสมควรซึ่งเธอนั้นเป็นสาวเกาหลีที่ดังที่สุดในไทยในขณะนี้จากการไลฟ์สด TikTok เพียงแค่แปดเดือนเท่านั้นแต่ว่ามีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคนเลยทีเดียว ซึ่งสาวกามินเธอได้ให้คำตอบนะครับว่าตอนแรกเธอทำงานเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็เคยเป็นนักแสดงละครเวทีรวมถึงเป็นนางแบบโฆษณามาก่อนซึ่งเธอเรียนเอกด้านการเต้นแล้วก็เป็นนักเต้นแจ๊สแล้วก็ได้เปิดสอนเต้นแบบส่วนตัวและนอกจากนี้เธอก็ยังเรียนต่อในระดับบัณฑิตศึกษาในสาขาการศึกษาเพื่อเป็นครูอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้คิดว่าเธอจะทำอะไรดีในเวลาว่างแล้วก็ได้พบว่า TikTok มีฟังก์ชันการไลฟ์ซึ่งเธอได้เริ่มต้นมันโดยบังเอิญซึ่งตอนแรกเธอก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่มีคนเข้ามาดูเธอเยอะขนาดนี้และจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้เธอเริ่มมีคนติดตามมากขึ้นในระยะเวลาอันรวดเร็วก็คือได้มีดาราชื่อดังของไทยคนหนึ่งมาเจอเธอและนำเรื่องของเธอไปพูดถึงนั่นเองครับ ซึ่งตอนที่เธอเริ่มไลฟ์ครั้งแรกก็ยังมีคนดูไม่มากแต่เธอก็รู้สึกขอบคุณมากที่ถึงแม้ว่าจะมีคนดูเพียงแค่ไม่กี่คนแต่เธอก็ทำมาอย่างเต็มที่ด้วยใจที่มีความสุขของเธอเธอทำงานหนักเพราะว่าเธอชอบและคนอื่นๆก็รู้สึกได้เช่นกันเธอสนุกกับการทำมันมากจนกระทั่งวันหนึ่งได้มีดาราชื่อดังของไทยบังเอิญมาเห็นเธอเข้าเขาคิดว่าเธอเป็นคนที่มีความสามารถเขาได้พูดถึงเธอในรายการทอล์กโชว์รายการหนึ่งและบนโซเชียลมีเดียอีกด้วย และนั่นก็ทำให้เธอได้ไปออกรายการทีวีและแฟนๆก็เริ่มติดตามเธอทำให้เธอมีฐานแฟนคลับและเธอคิดว่านั่นคือสาเหตุที่ทำให้เธอได้รับความรักจนถึงทุกวันนี้ซึ่งดาราชื่อดังคนดังกล่าวนั้นก็คือหนุ่มแน็ก ชาลีเป็นนักร้องและนักแสดงเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากมายซึ่งส่วนใหญ่เธอจะอยู่ที่ประเทศไทยแต่ตอนนี้เธอได้กลับมาที่กรุงโซลแล้วได้สัปดาห์หนึ่งเวลาที่อยู่เมืองไทยเธอจะไลฟ์สดเป็นส่วนใหญ่และเธอก็ยังทำงานเป็นนางแบบโฆษณาและออกรายการโทรทัศน์อีกด้วยโดยที่ไม่ได้เอ่ยถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับหนุ่มแน็ก ชาลีแต่อย่างใด และนอกจากนี้เธอก็ยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าเธอชอบการไลฟ์มากและรู้สึกสนุกกับมันถึงแม้ว่าจะมีผู้ชมไม่มากแต่เธอก็ยังเป็นตัวของตัวเองเสมอและแม้ว่าจะมีความคิดเห็นที่ไม่ดีและทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดแต่เธอก็ไม่ได้แสดงมันออกมาให้เห็นเลยเธอพยายามคิดในแง่บวกและแสดงด้านที่ดีออกมาเสมอและเธอสามารถเข้าหาผู้ชมอย่างเป็นกันเองได้อีกด้วยแถมยังฝึกร้องเพลงที่พวกเขาชอบและพยายามเข้าหาพวกเขาให้ได้มากขึ้นรวมถึงยังเรียนภาษาไทยเพื่อสื่อสารกับพวกเขาอีกด้วย เธอคิดว่ามันสนุกและดีมากที่สามารถสื่อสารกันได้ ถึงแม้ว่าจะมาจากต่างวัฒนธรรมก็ตาม และทั้งนี้นะครับสาวกามินเธอก็ยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าคำแนะนำสำหรับชาวเกาหลีที่อยากจะประสบความสำเร็จในไทยและประเทศอื่นๆนะครับเหมือนกับเธอนั้น อันดับแรกก็คือการไลฟ์บ่อยๆ การทำให้สม่ำเสมอเป็นเรื่องที่ดี การมีพรสวรรค์พิเศษของตัวเองที่จะแสดงออกมาก็สำคัญ เธอโชคดีมากที่ได้มีคนแนะนำเธอให้คนอื่นได้รู้จัก มันจึงออกมาดีแบบนี้ ซึ่งตอนที่เธอไปประเทศไทยครั้งแรกหลังจากที่ไลฟ์ในเกาหลี ก็ได้มีแฟนๆจำนวนมากมารอต้อนรับเธอ และเมื่อเธอทำงานเป็นนางแบบให้กับแบรนด์ หรือว่าจัดอีเวนท์ที่ประเทศไทย ก็ได้มีแฟนๆหลายคนที่เข้ามาที่อีเวนต์และเชียร์เธอ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เธอจำได้ขึ้นใจนั่นเองครับ และอย่างไรก็ตามนะครับ เธอก็ยังได้ทิ้งท้ายอีกด้วยนะครับว่าแผนในอนาคตของเธอก็คือ เธออยากจะทำให้เนื้องานของเธอมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เธออยากแสดงให้เห็นชีวิตประจำวัน และวัฒนธรรมของเกาหลีให้กับคนไทยมากขึ้น ผ่านการไลฟ์ของเธอ และเธอยังอยากพัฒนาทักษะการพูดภาษาไทยให้ดีขึ้น เพื่อที่จะสื่อสารกับผู้ชมของเธอ รวมถึงจะตั้งใจทำงานอย่างหนัก และสานต่อความรักจากผู้ชมที่มอบให้เธอนั่นเองครับ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์